สิ่งหนึ่งที่มันจะท้าทายเราในวันที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ คือการที่เราเองนะคะ จะต้องลุกขึ้นมาชนะความขี้เกียจ ความเหนื่อยหน่าย ความท้อแท้ ความปวดกล้ามเนื้อเบื่อทุกสิ่งอะค่ะ ที่เราจะต้องเจอค่ะ รวมถึงปัญหา หรือคนที่ทำให้เรารู้สึกเออขุ่นข้องหมองใจ ฉันกำลังเทรนตัวเองอยู่นะ เธอไม่รู้หรอเฮ้ยฉันกำลังจะเปลี่ยนผลลัพธ์ฉันอยู่นะ แอบน้อยใจ แอบงอนเล็กๆ แอบเป็นมนุษย์เมนหน่อยๆ อะไรแบบนี้นะคะ ในช่วงที่เรากำลังจะเทรนตัวเอง เป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ ครูเองเจอตลอดค่ะ ไม่ใช่ปัญหามีแค่เราคนแรกของโลกนะคะ ทุกคนจะเจอปัญหาค่ะ แต่เวลาเราจะเปลี่ยนอะไรก็ตามค่ะ ถ้าเรารู้และเราเชื่อว่าการเปลี่ยนครั้งนี้มันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้เราได้ผลลัพธ์หอมหวานไปตลอดชีวิต คุณยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงมันหรือไม่คะ ยังไม่มีใครในชีวิตที่จะมีชีวิตดีเลยค่ะ และเราก็ ต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบลมหายใจของเรา ด้วยการบอกกับตัวเองว่าอย่างน้อย แม้วันนี้เรายังไม่รวยค่ะในตอนนั้น แม้วันนี้เราจะไม่ได้กำลังใจจากพวกเขาเหล่านั้นค่ะ แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่พวกเขาเหล่านั้นยังอยู่กับเรา ยังมีชีวิตเขายังมีชีวิตอยู่กับเรา แม้แต่แฟนเราค่ะ ต่อให้โกรธขนาดไหน ต่อให้งอนขนาดไหนค่ะ แต่เราก็วัดได้ค่ะ ระหว่างมีเขากับไม่มีเขาอะไรมันดีกว่ากัน เหมือนกันค่ะวันนี้ ในวันที่ครูไม่ได้มีพลังใจพลังอะไรเลยค่ะ สิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะ นั่งคิดว่าเอ้ย การมีเขากับไม่มีเขาอะไรดีกว่ากัน ในสี่ห้องหัวใจของเรา ถ้าการมีเขาดีกว่า งั้นเราก็ไปเร่งทำผลลัพธ์ของเราค่ะ วันนี้เขาไม่เห็นด้วยเพราะผลลัพธ์เราอาจจะไม่ชัดค่ะ งั้นไปสร้างผลลัพธ์ตัวเองให้ชัดเจนดีกว่าค่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูเลือกจะ ให้อภัยค่ะ แล้วก็ไปต่อค่ะ